นิกซี่แห่งมิลพอนด์ ตอนที่สอง ไม่มีใครเชื่อออกัสตัสถ้าเขาอธิบายความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น เรื่องราวน่าเศร้าที่เขาโดนนิกซี่แห่งมิลพอนด์หลอก โดนหลอกให้เขาโดนแย่งลูก ทองสองถุง นิกซี่ให้เขาสัญญาว่าเขาจะมอบสิ่งที่เขาเห็นอย่างแรกให้กับนางหลังจากที่เขาเดินออกจากป่า อ๋อ แต่นิกซี่แสนเจ้าเล่ห์เสกให้พ่อข้าลอยขึ้นฟ้า แล้วมาหยุดที่บ้านเรา ตอนเขาลืมตา สิ่งแรกที่เขาเห็นก็คือหน้าข้า หน้าตอนข้าเกิดใหม่ ไม่ว่าข้าอยากจะเมินเสียงนั้นแค่ไหนมันก็ดังขึ้น ทุกวันทุกวัน
อาเธอร์ มาหาข้า
เออข้าทนไม่ไหวแล้ว
ที่รัก ข้ารู้ว่าเจ้าไม่อยากฟังนะ แต่ข้าว่ามันเป็นจินตนาการของเจ้ามากกว่า เพราะว่าข้าไม่เคยได้ยินเสียงนั้นเลย เจ้าบอกข้านี่ว่าพ่อของเจ้าออกจากหมู่บ้านเพื่อช่วยเจ้า
เสียงนั้นรบกวนอาเธอร์มากจนเขาไม่ฟังอาบิเกลเลย
อาเธอร์
เออเออเออ
อาเธอร์
วันถัดมาอาเธอร์ออกเดินทางกับเพื่อนไปหาผลไม้ในป่า อาบิเกลอยากจะทำอะไรที่สดชื่นให้เขาดื่ม นางคิดว่าถ้าเขาออกไปหาผลไม้กับเพื่อน อาจทำให้เขาเลิกคิดเรื่องเสียงนั้น อาบิเกลพูดถูกมาทำให้ข้าอารมณ์ดีขึ้น อะไรทำให้เจ้าอารมณ์ดีการขี่ม้าเนี่ยนะ <laughs> เฮ้ย อย่าพูดอย่างนั้นสิม้าข้าน่ารักนะซิสเซอร์อาจจะช้าแต่ข้าชอบแบบนี้ ข้าชอบนิสัยของมันน่ะมันช้าเพราะมันเอาแต่อย่างเยื้องโอ้โห โอ้โหอะไรอ่ะ ทันใดนั้นก็มีลมพัดมาอย่างแรงและต้นไม้เริ่มล้มลง อาเธอร์อย่าห่วงข้าจะไปอีกทางเดี๋ยวเจ้าไปเจอข้าที่บ้านนะ อาเธอร์กับซิสเซอร์หันไปอีกทางแล้วไปเจอกับแหล่งน้ำแสนสวย โอ้โอ หิวน้ำไหมซิสเซอร์แต่เจ้าหมาเกินความควบคุม มันพยายามจะถอยออกจากแหล่งน้ำนั้น อะไรเนี่ยเจ้าเป็นอะไรอ่ะ อาเธอร์เห็นสิ่งที่น่ากลัวมากที่บ่อน้ำ อ๋อ อ๋ออาเธอร์
อาเธอร์ยังไม่กลับบ้าน เขาไม่ได้ไปกับเจ้าหรือไง
เขาเขาควรจะกลับบ้านแล้วนี่ เราแยกกันเพราะลมแรงเขาบอกให้เรามาเจอเขาที่นี่ เขาจะกลับมาแล้วไม่ต้องห่วงบอกเขาว่าเออเราแวะมานะ แต่อาบิเกลไม่ฟัง นางไม่พยายามหยุดเพื่อนของเขาเพื่อพวกเขาไปช่วยหาอาเธอร์ด้วยซ้ำ ไม่นานอาบิเกลก็คิดว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้นางกลัวที่สุด อาบิเกลขี่ม้าออกไปทันที
อาเธอร์
อยู่ดีๆลมก็พัดขึ้นอีก
โอ้
ม้าของอาบิเกลพยศอย่างรวดเร็วจนทำให้นางตกหลังม้าลงไป ม้ากลัวลมแรงขนาดนั้น ก็เลยหนีไป
โอ้ไม่นะ โอ้
แค่นั้นไม่พอ อยู่ดีๆนางก็รู้ว่านางกำลังโดนทรายดูด ไม่นาน
โอ้ไม่นะ นี่ทรายดูดนี่ มันมาอยู่กลางป่านี้ได้ยังไงกันน่ะ โอ้ช่วยด้วย
แต่ตอนนั้นมันมืดแล้วไม่มีใครอยู่ใกล้ๆด้วย จนกระทั่ง อบิเกลเห็นแสงสว่างเข้ามา
นั่นนั่นอะไร ซิเซล ทำไมเจ้ามีประกายแสงล่ะ
ซิสเซลเดินมาหาอบิเกลพร้อมคาบเชือกมา มันโยนเชือกให้กับอบิเกล อบิเกลสงสัยว่าอยู่ดีๆมันฉลาดขนาดนั้นได้ยังไง นางจับเชือกแล้วให้ซิสเซลดึงนางขึ้นไป
ซิเซล อ๋อขอบคุณมากเลยนะ แล้วอาเธอร์ล่ะ อ๋อ ข้าเป็นอะไรไปนะ มาคุยกับม้านี่
แต่นางแปลกใจ เจ้าม้าเหมือนจะเข้าใจอบิเกลแล้วไปซบนาง ซิสเซลก้มหัวให้อบิเกลเพื่อให้นางขึ้นหลัง อบิเกลลังเลแต่ก็ยอมเชื่อใจ พวกนาง เดินทางไปที่ป่า
ซิเซล เจ้าพาข้ามาที่ไหนอะ
โอ้ยายหนู ไงล่ะการเดินทางหาสามีเป็นยังไงบ้างฮะ
เจ้าเป็นใครแล้วรู้จักอาเธอร์ได้ยังไงกัน
รู้ไหมข้าน่ะ ก็เป็นแค่แม่มดก็แค่นั้นเองแหละนะ
ฮะ ฮะแม่มดเหรอ
อ้าว เจ้ากลัวแล้วเหรอ มันสำคัญแหละที่เจ้าต้องกลัวกับสิ่งที่ไม่ชินกับเรานะมันทำให้เราจะต้องระวังเข้าไว้เจ้าจะได้ ไม่ทำอะไรโง่ๆเหมือนกับออกัสตัสยังไงเล่าและใช่ ใช่แล้วข้ารู้เรื่องคำสัญญาของพ่อสามีของเจ้าที่ทำเอาไว้ และพวกนิกซี่นั้นหยาบคายและใจร้าย เอาทุกอย่างไปจากเราโดยไม่สนหรอก
ท่านรู้เรื่องนี้ได้ยังไง
แม่มดเล่าให้ฟังว่านางเคยแปลงกายเป็นกวางเดินเล่นในป่า ตอนนั้นนางโดนเหล่านายพรานไล่ล่า อาเธอร์อยู่ดีๆก็ช่วยนางแล้วพานางไปซ่อน
ถ้าสามีเจ้าไม่ช่วยข้า วันนั้นข้าคงตายไปแล้ว มีอะไรบางอย่างที่แปลกนะในตัวเขานะ่ะข้ารู้ทันทีว่าเขาโดนสาปเหล่าแม่มดน่ะ รู้เรื่องมนตราดีข้าอยากจะช่วยเขาแต่พลังของข้าน่ะไม่สามารถสู้พวกนิกซี่ได้เลย
แม่มดอธิบายว่านางเลยจัดให้อาเธอร์ไปเจอซิเซล ที่ช่วยปกป้องเขา แต่ว่า
แต่ แต่อะไร
นิกซี่น่ะมีพลังมากกว่าที่ข้าคิดเจ้าย้ายเมืองแต่นางน่ะก็ยังตามเจ้าไป น่าเศร้าที่ตอนนี้นางลักพาตัวสามีของเจ้าไป
ฮะ โอ้ไม่นะต้องหาทางพาเขากลับมาได้สิ
มีสิมีแน่นอนแต่มันอันตรายมากเลยนะ เจ้าอาจจะเจ็บตัวได้
ข้าไม่สนข้ารักเขาข้าจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเขา
เช้าถัดมา แม่มดให้อาบิเกลรับเครื่องปั่นด้ายสีทองกับสายป่าน แล้วสั่งให้อาบิเกลเข้าไปในที่บ่อน้ำที่อาเธอร์หายไปแล้วปั่นด้ายตรงนั้น อาบิเกลทำตามที่ได้รับสั่งมาที่ข้างบ่อน้ำ ตอนนั้นเมื่อนางเริ่มปั่น ด้ายสีทองก็ออกมา อาบิเกลได้รับสั่งให้ปั่นด้ายทองจนพอที่จะกลายเป็นเดรสให้กับนิกซี่ กฎง่ายมาก อาบิเกลจะลุกขึ้นไม่ได้จนกว่านางจะปั่นด้ายเสร็จทั้งชุดและนางต้องทำให้เสร็จก่อนพระอาทิตย์ขึ้น นางนั่งตรงนั้น ทั้งวันทั้งคืน เมล็ดป่านให้กลายเป็นด้ายทอง และสุดท้ายหลังจากผ่านไปหกสิบชั่วโมง นางก็พร้อมแล้วที่จะนำเสนอชุดเดรส นางเอาเดรสไปวางที่หินข้างๆแล้วแอบไปดูจากที่ห่างไกล
ทอง ชุดทำจากทองมาหาข้าเลยมาสิ
แผนของแม่มดได้ผล
นิกซี่กินพลังความอ่อนแอของคนอื่นแต่นางน่ะก็มีจุดอ่อนนางแพ้เสื้อผ้าทองคำเราจะต้องล่อนางออกมาจากบ่อถ้านางยังอยู่ในบ่อสามีเจ้าจะโดนตรึงตราอยู่ในนั้นตลอดไปเลยล่ะ
เมื่ออาบิเกลแอบมองนิกซี่ดื่มด่ำ กับชุดทอง
อาเธอร์
อะไร ไม่ เจ้ากล้าดียังไงหนีไปจากข้า
นิกซี่บินอย่างโกรธไปหาอาเธอร์ไม่นะ แต่ตอนนั้น
อย่ากล้าดีนะ แม่มดเหรอ เธอฮ่าเจ้าทำร้ายข้าไม่ได้หรอก โอ้ข้าไม่ต้องทำร้ายเจ้าเลยให้พระอาทิตย์ทำร้ายเจ้าก็พอแล้วล่ะ พระอาทิตย์เหรอ
นิกซี่พยายามหนีลงบ่อน้ำ แต่แม่มดเสกให้น้ำนั้นแข็งผ่านเข้าไปไม่ได้
เจ้าชอบทองจนหน้ามืด เจ้าเลยไม่รู้ตัวว่าตอนนี้มันเกือบเวลาเช้าแล้ว และข้ารู้ดีถ้านิกซี่เจอกับแสงอาทิตย์เข้า ก็คงจะ โอ้ไม่ ไม่
แม่มดสะกดนิกซี่ไว้ในลูกแก้วแล้วเป่าให้มันไปที่ห่างไกล
ข้าชอบนะ เมื่อความรักชนะทุกอย่างได้
ข้าไม่รู้จะขอบคุณท่านยังไง
อย่างโง่นะ ขอบคุณภรรยาเจ้าเถอะความรักของนางช่วยเจ้าเอาไว้เจ้าพ้นคำสาปแล้ว
อาเธอร์กับอาบิเกลขอบคุณแม่มด แล้วขอซิสเซอร์กลับไปด้วย
โอ้สัตว์เลือกเจ้าของเสมอ ข้าจะห้ามได้ยังไงในเมื่อเขาเลือกเจ้าแล้ว
อาบิเกลกอดเอวคนรักของนาง บนหลังซิสเซอร์และสัญญากับแม่มดว่าพวกเขาจะเอาชนะจุดอ่อนของตัวเองก่อนที่ใครจะมาเอาเปรียบเสมอ
แวบ